ครับสวัสดีครับ สำหรับ วันนี้นะครับคลิปนี้นะครับผมจะ มาแนะนำนะครับ วิธีการนะครับแก้ปัญหาว่าเวลาเรา ใช้งาน เจ้าซอฟต์แวร์นะครับเพื่อ live streaming หรือตั้งค่าโน่นนี่นั่นนะครับเพื่อใช้ในการส่งไปที่ โปรแกรมต่างๆไม่ว่าจะเป็น OBS นะครับ หรือใช้ ซอฟต์แวร์ของเขาเลยนะครับก็คือที่ผมใช้อยู่ขณะนี้นะครับก็คือ ATEM software control นะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับ ทีแรกผมก็ตั้งค่าลองทดสอบการไลฟ์นะครับแต่ทีเนี้ย พอเราเลิกใช้งานหรือไลฟ์เสร็จแล้วนะครับ พอเราเลิกใช้งานหรือไลฟ์เสร็จแล้วนะครับ มันก็ มีปัญหาว่า ค่าทุกอย่างที่เราทำไว้นะครับมันจะ default นะครับคือ Setup ใหม่หมดเลยคือเริ่มต้นใหม่หมดเลยแม้กระทั่งตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมุมด้านล่าง นะครับ ผมเปิด media ขึ้นมานะครับ ขออภัยนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเปิด media นะครับในหน้าจอเนี่ย ทั้งที่งานครั้งที่แล้วผมลงโน่นนี่นั่นไว้นะครับแต่พอผมเลิกใช้งานผมปิดเครื่องไม่ว่าจะเป็นปิดที่โปรแกรมแล้วก็ปิด ที่ตัวเจ้า switcher นะครับ วันเช้ามาวันใหม่ผมมาเปิดนะครับ ทุกอย่างก็จะเริ่มต้นใหม่หมดเลยคือเริ่มต้นเหมือนตั้งแต่ทีแรกที่เราเข้ามาใช้เลยไม่มีรูปภาพที่เราดึงไว้เลยนะครับ ไปที่ switcher นะครับไปที่ค่า Luma Chroma Key อะไรทุกอย่างนะครับมันจะเป็นการ เริ่มต้นเป็นค่า default ตั้งแต่โรงงานมาแล้วนะครับไม่สามารถเอามาใช้ได้นะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่านะครับเราไม่รู้ว่ามันสามารถนะครับเซฟค่าที่เราทำงานเมื่อวานนะครับ แล้วเก็บไว้ใช้ในงานครั้งต่อไปเป็นแยกเป็นส่วนๆได้เลยนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับผม ทำรายการรายการหนึ่งนะครับเอกลักษณ์เฉพาะของเขาคือรูปนู่นรูปนี่นะครับเสร็จงานปุ๊บ อีก4วันผมถึงกลับมาใช้วิธีการเดิมนะครับ ผมก็ต้องไปที่ค่าตรงไฟล์ตรงนี้นะครับ และเราต้อง save startup state นะครับ เราต้อง save startup state ไว้นะครับ สมมุติว่าตัวนี้นะครับผมทำงานเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเซฟนะครับผมก็ save as นะครับ พอเรา save as เสร็จปุ๊บ มันจะฟ้องขึ้นมาว่าเราจะ save as ที่ว่าเราเซฟเนี่ยตั้งชื่อว่าอะไร นะครับการเซฟครั้งนี้คือเซฟค่าที่เราทำงานเสร็จนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเลิกงานนะครับเราอย่าลืมดูตรงนี้ว่าเราทำงานไว้หรือยังนะครับ สมมุติว่าอันนี้ผมเสร็จสรรพแล้วผมจะเซฟไว้นะครับ ผมตั้งค่าว่า test นะครับ และก็เซฟไว้ที่ไหนนะครับ ก็ตั้งไว้แล้วเราก็กดเซฟ พอเราเลื่อนมานะครับพอเซฟเสร็จนะครับ มันจะมี การ flag นะครับ ติ๊กถูกนะครับว่าเราจะเซฟอะไรไว้บ้าง อันไหนที่เราจะต้องการไว้นะครับ ในงานครั้งนี้อย่างเป็นผมก็จะเซฟทั้งหมดเลยนะครับ ง่ายดีนะครับ เพราะว่าเวลาเรามาเปิดใช้งาน ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงไปใช้อย่างอื่น เราสามารถติ๊กออกได้โอเคแล้วผมก็เซฟเข้าไปนะครับ ง่ายนิดเดียวครับเนี่ยแค่นี้เองนะครับ แล้วเราลองไปเปิดที่งานนะครับ เมื่อกี้ผมใช้ชื่อคำว่า test นะครับ test ผมเซฟไว้ที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ครับที่เราเซฟค่าไว้นะครับ มันเป็นไฟล์ XML นะครับ คือตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยคืองานหนึ่งที่เราทำเสร็จแล้วเราเซฟไว้แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ผมยกตัวอย่างวิธีการเซฟให้ดูครับ ส่วนไอ้ที่ผมจะเอามาเปิดใช้งานวันนี้ครับ นี่ครับ2อันนี้นะครับ เมื่อกี้ผมคลิกเปิดให้ดูนะครับ ปิดไป นี่โปรแกรมเปิดนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่ผมจะใช้เปิดให้ดู อันนี้คือผมทำงานไว้เมื่อวานก่อนนะครับ วิธีการทำยังไงนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรมมาแต่ละครั้งนะครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยทุกอย่างก็จะโบนะครับ ไม่มีอะไรเลย นะครับ ทุกอย่างเป็นค่า default นะครับ อย่างเนี้ย ผม ไลฟ์โดยใช้ค่า default ยังไม่ได้เปิด วิธีการก็ไปที่ไฟล์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกปุ่ม restore นะครับ restore คือกลับมาใช้งานเดิมที่เราทำงานไว้นะครับ ก็คลิกนะครับ คลิกเสร็จมันจะบอกว่า ไฟล์ไหนนะครับ เห็นไหมครับ ดีมากเลยครับ เราสามารถทำงานไว้หลากหลาย แล้วก็ค่อยมาเลือกใช้ทีละอย่างนะครับ คือเซตค่าไว้ เซฟไว้นะครับ ตรงไหนที่ไหนตั้งค่าให้จำว่าสถานที่นี้ตั้งค่าเท่านี้ไหมเท่านี้นะครับ รูปภาพมีอะไรที่จะต้องใช้นะครับ และครั้งต่อมาเราก็มาเปิดเลยนะครับ สมมติผมเอาตัวนี้นะครับ แล้วผมก็กดปุ่ม restore มันก็จะบอกอีกทีว่าไอ้ restore ที่เราเซฟมาทั้งหมดที่ผมแนะนำไว้นะครับว่าควรติ๊กไว้ทั้งหมดนะครับเผื่อเหลือเผื่อขาด เพราะว่าเวลาเราจะมาใช้ เราจะไม่เอาตรงไหนที่เป็น ค่าที่เรา setup ไว้ก็ได้นะครับ เราก็ติ๊กออกนะครับ ในที่นี้ผมเอาหมดเลยนะครับ ผมก็ restore ตึ้งนะครับ ก็จะเป็นไฟล์งานนะครับที่ผมเคยทำงานไว้นะครับ เข้ามาดูใน media สิ เห็นไหมครับ รูปที่ผมเคยใช้นะครับ overlay นะครับ key stream นะครับโลโก้นะครับ มันขึ้นไว้ปกติเลยนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ มาลองดูซิ นะครับ ผมไปที่ กล้องหนึ่งนะครับ และผม ต้องการ ที่จะมีโลโก้นะครับผมทำไว้ เห็นไหมครับ โลโก้ก็มาเลยตอนนี้ผมตั้งค่าไว้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ โลโก้มาแล้วนะครับที่ผมทำไว้นะครับ ก็จะมานะครับ โดยที่เรายังไม่ต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่เลยนะครับก็สามารถทำงานต่อได้ทันทีเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้คือผมเซตค่าการขึ้นโลโก้ไว้นะครับ และพอผมมาเปิดใหม่ปัญหาคือเราต้องมาทำใหม่ทุกครั้งไปนะครับมันก็จะเสียเวลา นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องนะครับไปที่ไฟล์นะครับเสร็จงานแล้วก็ Save As นะครับตั้งชื่อใหม่ได้นะครับหรือจะเซฟทับก็ได้เซฟทับไฟล์นี้ว่าเราแก้ไขอะไรเราเซฟเพิ่มนะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็มีโลโก้ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ถ้าอยากมีโลโก้ผมก็ ใส่โลโก้เข้าไปนี่นะครับ เอาโลโก้ออกนะครับ เห็นไหมครับ เอาโลโก้ออก ถ้าอยากเอาโลโก้ออก ก็เข้าได้เลยนี่ครับ สะดวกมากเลยนะครับ อันนี้กล้องที่ 1ของผมนะครับที่มันไม่เต็มจอเพราะว่ามันเป็นกล้องรุ่นเก่านะครับ สัญญาณ HDMI out นะครับที่เป็นมอนิเตอร์นะครับมันมาไม่เต็มจอนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเมื่อเสร็จงานแล้วนะครับเราก็ สมมุติว่าเราตั้งค่าอะไรเพิ่มเราก็เซฟทับตัวเดิมได้หรือจะ save as ตั้งชื่อไฟล์ใหม่ได้นะครับ อย่างผม save as ลอง save as ดูนะครับบอกว่า new work แล้วกันนะครับ แล้วเราจะตั้งชื่อเพื่อจำได้นะครับ แล้วก็เซฟไป เอาทุกอย่างนะครับ เมื่อเราปิดโปรแกรมนะครับแล้วเราเปิดขึ้นมาใหม่นะครับเราก็ไปเรียกค่านะครับมาที่คำว่า restore นะครับ ก็จะเจอไฟล์ที่เราเซฟไว้นะครับ แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลย คือสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับ XML นะครับเนี่ย new work ของผมเมื่อกี้ นะครับผมก็ restore ขึ้นมา เราเลือกทุกอย่างนะครับ หรือไม่เลือกตรงไหนก็ได้ เช่น volume การ transition เราจะเอาใหม่นะครับ ได้หมดนะครับ เราก็ restore กลับมา ก็สามารถใช้งานเดิมได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรใหม่นะครับ อย่างเงี้ยผมก็เรียกค่าโลโก้มาใช้ได้แล้วนะครับ ลองทำดูนะครับ ลองทำดู ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ